นวมมาดิ
ไม่ได้ผมผมไม่ค่อยกล้าเล่นด้วย
ต้นต้นไปรับเยอะ
บัง เนี่ยปัญหา
อ้าวจริงคือมันไม่ได้เจ็บอะ ผมมันก็ไม่ได้เจ็บผมว่าผม
หาขายสัญญาณเนี้ย ไม่รู้พูดไงมั้งสัญญาณ ครั้งก็ตอบเลย
ถามอะไรไหม ถามอะไรบ้าง
ไฟหน้าต่อมดีล่างผมเลิกเลย ไฟหน้าซ้อมดีแล้วต่อยได้แบบนี้ผมเลิกเลย
มาใหม่ซ้อมซ้อมน้อง ซ้อมน้อง
น้องชายไฟนี้ซ้อมประมาณกี่วันนะครับ
สามวันครับ
อ๋อเหรอ
ตอนน้ำหนักเลย
อ๋อ
ตัวน้อย
อ๋อซ้อมซ้อมเหมือนซ้อมไม่เต็มถังด้วยนะ
ไม่ทิ้งตัวแล้วนะ
พี่แบบว่าเอาจริงก็แบบมันไม่ได้เจ็บอะไรแต่ว่าผมไม่ค่อยกล้าออกเลยผมกลัว
เรียนมันขาผมเล่น
กดดันบีบหลายอย่างเนี่ย
ไม่งั้นราคาจะมาห้าสามได้ไง ท่านคิดว่าล้มอ่ะ ล้มรอ
มีคนตั้งแต่เจ้าพระยา
เอาเกียร์ผมกะกะว่าจะผมเล่นยกสามเลยแล้วผมก็ไม่กล้าเล่นผมกลัวแบบนั้น น้อย
บอกให้นะพี่ดูเองต่อยดี ไม่ทิ้งตัว
หลายหลายอย่างเลย
ตั้งแต่ขึ้นไปแล้วไงแต่เริ่มยกแรกก็ชี้หน้าชี้หน้า
ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาด่า
ด่าชี้หน้า
รู้ว่าข้อมูลมา
เนี่ยขอโทษ